ครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมสิมาพาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับผม ไปเบิ่งครับผม เลขลาวงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ ก่อนไปเบิ่งเลขลาว เบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง <laughs> บักปุ้มปุ้ย มานี่ อย่าเสียงดังนะลูกเด้อ ได้ยินบ่ ฮะ ครับพี่น้อง มาเบิ่งครับผม สำหรับเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ 8 พฤษภาคม 2566 กับลาวพัฒนาเลขที่ออก 733811 เนาะพี่น้องครับ เลขล่างออก 38 ครับผม ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดที่โชคหมานนะครับเนาะ บ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่นำน้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดครับที่ยังบ่ทันได้ครับผม มีตัวเลขมีแนวทางครับผม ในการไปเลือกซื้อเลือกหาเลขลาวพัฒนาครับผม กะอย่าลืมครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามครับผม รับชมไปนำกันครับ กับบ่าวแหลมครับผม ในการบรรยายตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ เบิ่งไปพร้อมๆ กันครับผม พี่น้องเห็นตัวใดครับผมผิดพลาดหรือว่าหม่องใดควรเป็นจั่งใดก็สามารถที่สิคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่น้องครับผม ครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมสิพามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่นอนนานะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่นอนนานะครับเด้อ ครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งอันนี้ครับ เพิ่นสิเฮ็ดอิหยัง เพิ่นคือจั่งโยยึกโยยึกแท้นี่ <laughs> ครับพี่น้อง ตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ของพ่อแหล่นอนนาครับผม ครับ เลขวิ่งพ่อแหล่เข้าเต็มๆ ครับพี่น้อง 3 เนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับจับคู่หลุดไป แต่งวดนี้พี่น้องอย่าพลาดเด้อครับเด้อ ครับผม จับตากันให้ดีครับผม เบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางของพ่อแหล่ครับพี่น้อง ครับ ว่าพ่อแหล่จะได้ตัวใดเนาะครับเนาะ เอามาฝากมาต้อนพี่น้องครับผม ไปกันเลยครับพี่น้อง บ่าวแหลมครับผม สิพาพี่น้องครับไปเบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางครับผม ของพ่อแหล่ ครับพี่น้อง สำหรับครับผม งวดประจำวันพุธพี่น้อง พ่อแหลมขออนุญาตขยายกันอีกนิดนึงครับ วันพุธที่ 10 พฤษภาคม 2566 ครับผม ครับ มั่วเด้อครับพี่น้อง ประจำวันพุธที่ 10 พฤษภาคม บ่าวแหลมขออนุญาตเอาลงอีก ซูมขึ้นมามันละมั่วนะพี่น้อง ครับ ต้องกราบประทานอภัยพี่น้องเอฟซีทุกคนทุกคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผม ลาวพัฒนา พ่อแหล่นอนนาครับผม ครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ ของพ่อแหล่ครับผม จะให้มาเป็นบนล่างกันนะครับพี่น้อง ครับผม ให้มาเป็นบนเป็นล่างกันเลยครับผม ครับ บนล่างวิ่งรูด ให้มา 6 กับ 2 ครับพี่น้อง ครับผม คันบ่ลมกะฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ คันลมแฮงกะธรรมดาครับผม สำหรับเลขวิ่งครับผม ให้มาที่ 6 กับ 2 ครับ สำหรับจับคู่ครับพี่น้อง จับคู่ 66 64 62 26 24 22 ครับ ฝากพี่น้องเอฟซีนะครับเนาะ เข้ามาเบิ่งตัวเลข เบิ่งเอาแนวทางนำกันครับผม ครับ สำหรับครับผม วันพุธที่ 10 พฤษภาคม 2566 ลาวพัฒนา พ่อแหล่นอนนาครับผม ครับ บ่าวแหลมต้องขอขอบพระคุณครับผม ตัวเลขแนวทางจากพ่อแหล่เนาะครับเนาะ ที่กรุณาตัวเลขครับผม เอามาให้ยังช่องของบ่าวแหลมพารวยครับผม มีโอกาสนำมาเสนอให้พี่น้องครับผม เอฟซีทุกคนทุกคนได้รับชมตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับผม บนล่างวิ่งรูดครับผม ครับ สำหรับเลขวิ่งพ่อแหล่ให้มาที่ 6 กับ 2 ครับพี่น้อง พ่อแหล่เน้นให้ที่ 2 ครับผม ครับ เน้นให้ที่ 2 ครับ สำหรับจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแหล่เพิ่นก็เด่นให้ที่ 24 22 ครับผม สำหรับตัวรอง 62 64 66 26 ครับผม ฝากพี่น้องเอฟซีทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับ สำหรับภาพมันบางมุมมันเบลอเนาะพี่น้อง บ่าวแหลมก็บ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุหยังครับพี่น้อง ถ้าสิบ่ถ่ายคลิปออกไปครับ มันก็สิบ่ทันเนาะพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม ของพ่อแหล่บ่าวแหลมก็ได้เอามาให้พี่น้องแล้วเนาะครับ สำหรับผู้ใดที่เป็นแฟนคลับแฟนช่องหรือว่าครับผม พี่น้องเอฟซีท่านที่กำลังรอคอยครับผม ตัวเลขของพ่อแหล่เนาะครับเนาะ บ่าวแหลมก็ได้นำมาให้พี่ให้น้องครับผม ได้เอาไปเปรียบเทียบหรือว่าไปเทียบเคียงกันเบิ่งครับผม กับเลขพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคน หรือว่าครับเลขของสำนักอื่นๆเนาะครับเนาะ พี่น้องก็ลองเปิดเบิ่งครับผม แล้วก็เทียบเคียงกันเบิ่งว่ามีตัวใดครับพี่น้องที่คล้ายกัน หรือว่าพี่น้องมักหรือว่าชอบ ก็ค่อยเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับพี่น้อง ครับผม สำหรับครับผม พี่น้องเอฟซีท่านใดครับผมที่ครับมีเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ หรือว่ามีสูตรที่พี่น้องคิดว่ามันเข้าเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมครับผม ส่งเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาให้กับบ่าวแหลมครับพี่น้อง บ่าวแหลมสิได้เอามานำเสนอ เอามาให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเฮาได้รับชมกันเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม อากาศก็ถือว่าดีพอสมควรครับพี่น้อง ร้อนก็บ่ปานใดครับ อากาศเป็นสีครึ้มๆ คือจั่งฝนสิตกนี่แหละครับ ลองเบิ่งพี่น้องเนาะครับ สำหรับอากาศมื้อนี้ อยู่นี่ก็มีท่านผู้ชมอยู่ท่านหนึ่ง <laughs> มาคอยรบกวนครับพี่น้อง ฟ้าครึ้มนิดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับผม มื้อนี้บ่าวแหลมอยู่บ้าน บ่ได้ไปทางใดครับ แล่นไปแล่นมาเอาเวลาไปหาพ่อแต้มหรือพี่แต้มนะพี่น้อง ครับผม อยู่หลังบ้าน มีฮั้วมีสวนครับพี่น้องครับ บ่าวแหลมก็ต้องขอขอบพระคุณเนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องเอฟซีที่คอยให้กำลังใจกันอยู่ตลอด หรือว่าครับผมคอยคอมเมนต์เข้ามาครับ เข้ามาพูดคุยเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมก็ดีใจหลายครับผม ที่เวลาพี่น้องครับผมทักทายเข้ามาครับ คนถ้าบ่เคยอยู่คนเดียวจะบ่รู้ดอกพี่น้องว่าครับ การที่คนเฮานะ เดินเหมือนเดินคนเดียวมันลำบากครับพี่น้องครับ เป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนนั่นแหละครับ แต่ถ้าเฮาแบบว่าครับ พอมีกำลังใจจากคนร่วมทางหรือว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับเนาะ ครับ เฮาก็สามารถที่จะรับรู้ได้ครับผม สู้กับปัญหากับอุปสรรคเนาะพี่น้องครับผม บ่าวแหลมก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจให้พี่น้องเอฟซีทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดที่ท้อแท้หรือว่าครับผม บ่มีกำลังใจหรือว่าต้องการกำลังใจเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมยินดีครับผม ที่สิคุยนำครับผม ครับ ให้คำปรึกษาให้พี่น้องครับ ได้มีวิธีคิดหรือว่าครับผม มีทางออกเนาะครับเนาะ ครับ เป็นธรรมดาของพี่น้อง หรือว่าธรรมดาธรรมชาติของคนทุกคนเนาะครับเนาะ จะบ่ได้แตกต่างกันดอกครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ บ่าวแหลมครับผม ก่อนจากกันครับผม ขออำนวยอวยพรครับผม ให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ โชคหมานครับผม ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนครับ ในวันพุธที่ 10 พฤษภาคม 2566 กับเลขลาวพัฒนาครับผม พ่อแหล่นอนนาครับผม ตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่ ฝากเอาไว้ให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม